ตอนนี้อยู่งานอะไรเอ่ย
คน ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่งานอะไรนะ
หลาน
ออกซิเจนออกซิเจน
โอเค
ออกซิเจน
งานว่าว
Oxygen Narathiwat
Narathiwat
โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศกันนะคะ
ไป
เราก็นี่นะคะว่าวเห็นไหมใหญ่มาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงนู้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 นมีอะไรนะคะ
ตรงนู้นมีคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ต
เดี๋ยวเราจะไปดู
ใช่บรรยากาศตอนนี้เริ่มล่มแล้ว
เริ่มล่มแล้วว่าวใหญ่โตมาก
เทศกาลว่าวนานาชาติ
เทศกาลว่าวนานาชาติดู นี่ด้วยนะ
เดินต้องระวังต้องระวัง
ต้องระวังเส้น
สาย
งานว่าวที่นี่นะครับก็จะมีทั้งหมด3โซนด้วยกันก็ 3-4 โซนด้วยกันเนาะก็จะมีโซนว่าวแล้วก็โซนเวทีโซนร้านขายของนะครับแล้วก็โซนที่เป็นบอลลูน
ตอนนี้เราอยู่หน้าเวทีมินิคอนเสิร์ต ของงานออกซิเจนนะครับ บรรยากาศ หน้าเวทีคอนเสิร์ต
ตรงนี้ก็จะเป็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนเวทีเขาจะมีการเล่นดนตรีสดกันนะบรรยากาศตอนนี้เย็นสบายมากตอนนี้กี่โมงเอ่ย
ตอนนี้5 โมงประมาณ5 โมง
5 โมง 5 โมงบรรยากาศดีมาก
ช่วงเบรกช่วงนี้ครับในชื่อว่าสบายอารมณ์นะครับเรา
ตอนนี้เรามาเจอยูทูบเบอร์
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
ก็ หาเพลงที่
เร็วเร็วเร็ว
สบายฟังแล้วสดชื่นนะ
ไปเร็ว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 
ใน คราบของบรรยากาศที่ร้อนนะวันนี้เรา
ข้างหน้าของเราเป็นโซนอะไรครับ
เป็นโซนของกินนะครับค้าขายเป็นบูธให้ เราได้ชมแล้วก็ ซื้อของกันนะครับ
ก็อันนี้เป็นบรรยากาศภายในงานนะครับ
1 2 3 4ฮัลโหล test ฮัลโหล test test 1 2 3 4
ดูครับเป็นตลาดริมทะเลที่แบบน่าจะบรรยากาศดีที่สุดในไทยแล้วมั้ง
ทุกคนครับตรงโซนอาหารคนเยอะมากนี่ทางนี้เลยโอ้โหทุกคนดู โซนอาหารหลากหลายนะครับก็เอาท้องมาฝากไว้ที่นี่ได้เลยนะครับอาหารส่วนใหญ่จะเป็นฮาลาลหมดนะอันนี้นะครับก็สภาพบรรยากาศในวันนี้ทั้งหมดนะครับแล้วก็เรายังมีเวลาอีก หลายวันนะครับถึงวันที่ 17 เนาะถ้าใครมีโอกาสได้มานะครับก็ลองแวะเวียนกันมาดูแต่เราต้องทำใจเรื่องของรถติดนิดนึงนะเพราะว่า
ได้
รถ
นิดนึงนิดนึง
นิดนึง
นิดเดียวนิดเดียว
นิดจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็เราจะได้มาเห็นสภาพบรรยากาศที่แบบว่าโอ้โห ไม่เคยเกิดใน อ่าวมะนาวจังหวัดนราธิวาสนะครับโอเคสวัสดีครับ